สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการสร้างบ้านฤดูไหนดี แต่ละฤดูมีข้อดีและข้อควรระวังอย่างไรกันบ้างค่ะ ฤดูหนาว ข้อดีคืออากาศเย็นสบาย คนทำงานได้นาน ฝนหยุดแล้วงานก่อสร้างเดินได้สบาย และเหมาะกับงานตกแต่งภายใน ปรับแต่งก่อนเข้าอยู่ค่ะ ข้อเสียของฤดูหนาวนั้น อาจเป็นช่วงที่คิวผู้รับเหมาหนาแน่น ต้องจองล่วงหน้าค่ะ ฤดูร้อน ข้อดีคือ อากาศแห้ง เหมาะกับงานโครงสร้าง งานคอนกรีตแห้งเร็ว งานก่อสร้างไม่สะดุด ฝนไม่ถ่วงงานค่ะ และข้อเสียของฤดูร้อนก็คือ อากาศร้อนจัดอาจทำให้คนงานเหนื่อยง่าย และค่าแรงหรือวัสดุก่อสร้างบางอย่างอาจแพงขึ้นเพราะเป็นช่วงพีคค่ะ และฤดูฝน ข้อดีคือช่วงที่มีโปรโมชั่นลดราคาเยอะจากผู้รับเหมา ถ้าเตรียมตัวดีมีป้องกันน้ำเข้าไซต์งาน อาจควบคุมงานได้ดีในราคาถูก และข้อเสียของฤดูฝนคือฝนตกบ่อยทำให้งานล่าช้าง่าย งานคอนกรีตอาจเจอปัญหาน้ำซึม ต้องระวังเรื่องคุณภาพค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ